แผ่นเสียงกากระต่ายลำเกี้ยวลำพันลัก ว้า ว่าละนา แก้มอำทำแก้มเจ้าอำทำนักประพันธ์ก่อนลำทำน้องดีดีแต่งตัวฟีฟี่ทองน้องล่องตีนผาเสดนินดอนทับแบบเยาวชน พนมรัดบางลำพูเจ้าชูโทรศัพท์511สั่งซื้อเบ็ดเสร็จทั้งพอนิ่งก้าปืนพอผู้สาวยินดูว่าแต่แม่นอำเภอ บ่แล้วนา โอละนอนวลเอ้ย เดี๋ยวนี้มันฟังดื้อเจ้าเบาล้อข้อผมนี่คือผมลองแปลงแทงลองลิ้นย่อยขอแขนใส่สอยนาฬิกามผูงคอมางามกันดอมพร้อมมอยแม่มันนอโลบหลังคอคือดังบ้องเดือนนิ้วมืองามคือเทียนแดละมุนปูนปันในสวรรค์นี่ไม่ย้อนลีสิสง่าคือเห็นไทยที่ลาดฟ้าสาซ้ำบากเป็นเห็นแล้วฉันบาดนี้สุกะเลมานอนในหัวใจหักเบิ่มแม่มึนขึ้นแก่เบิ่มบามบึงโตตะลึงลองนางน้ำตะพังแตกยาวตาความงวมเงามือนี่มาเห็นเจ้าเบาล้อก็ขมปานมีมีย่อมเวทมนต์กลกาพี่เสียสีหน้าตาเหลียงเสียงแหบพ่อปันป้าแมบเหลี่ยมเสียงงองท้องประกายโอ้ยงามเด้งามมันบาดยังใหญ่ย้ำยกทกขาไปในบาทนาของตัวนี้แล้วจังมาเห็นแก้วแม่มอมคนสวยเจ้านั่นซาตาสวยมาเห็นจังพี่เปมาเลี้ยวยิ้วยีไปลุยสวยคือเมียแตกออกซึมยางตายไหลยาวได้ยินข่าวรถสามิงเข่งแข็งหัวใจลูกเปลี่ยนแสงทางในว่าบูบ่อยากกินอยากอยู่เขาน้ำซ้ำปามมือนี่เทวดาเมืองบนมันลำมันสั่นตำตำมาโนดคือเฮาผู้ใดใดก็บ่อยู่บ่เศร้าสองซ้อย่อบามมาเห็นยอดสง่าใจเลิกเบิกบานผู้ใดใดว่าป่านเทวันสันเก้าพวกตูข่อยมันคนอยู่ในเราบ้านป่าขาดอนหัวแดงแดงจอนขอนเศร้าหน้าขาหินหีมาเลี้ยงติ้งตีนค้อนตาขาหอยหัวก่อแดงฟันฝอยดำกาหน้าลืมดำจนคืมฟันงูจงอ่างพี่กับนางนี้กันฝันฟ้าพอสะดอกนอนหลากว่ายามเมแพ้สีคือสีบ่มีทางในใส่พรสีเกียงคนลอนบ่บ่าวเจ้าในสีมีปอดมีไตคือเฮานี่บ่มาจะเห็นแท่นอพอดแท้ทุนหัวถ้าหากพี่บ่กลัวป่าปังยังทอดแม่นจังใดการดอดกอดอุ้มกุมเอาว่าบ่ได้บ่เศร้าน้ำดึงน้ำลาวน้ำจองน้ำหาอมเสียเฟียไฟน้ำกอดน้ำบายเอาให้สมใจพี่ผ้าเข้าดงบักกีหลงเบิงจักเดือนเทียมปั่นงัวเทียมเจียนสังลองสังลองอันนี้อย่างดีจองแล้วจองให้หมดน้ำตาสิจองใส่ข้าเอินน้ำวอนบอนบ่มีปินงอนเหลียวพอพ่อคำหอบผ่าน้ำต่อยอต่อยอบ่มีเหลียวพอกลางขวบขึ้นมาเมียคำเข็นกองมันตองตำลาบ่แล้วนะ
แผ่นเสียงตากระต่ายลำแก่เกี่ยวลำพันลัก โอ้ โอ้ละนอ ขัวดอกกำสักมาเห็นคนงามนางรถเมื่อยมโน ลงมอยมอย โอ้ละนอ นายเอ้ย เดี๋ยวนี้มันฟังเอาเด้อนี่มันฟังเด้อแก้วแน่พี่ทุนบุญลื่นคนอยู่ใต้แผ่นพื้นอยู่สะอื่นดอนใจพี่เอ้ยพี่ไผ่กะขีดจากเตเนื้อละใบนวลละอ่อจนซ้อเสียงซ้อนสักกะเส้นมาพองามอ่อหมอสมัยนี้บ่มีไผ่งามเกิงเจ้าน้อคนเลยก็บ่ถึงสองสายขาเสียกะเตียวหางพี่เอ้ยพี่บ่คือก่อนน้ำลามันรูปร่างขาแขนคนในอยู่ไหนเมียงเมียนแกตะล่องงงเกี่ยวบ่เห็นแววคือดีคนดีสิสกามนุษย์โลกฟ้าคนไต่แต่ขี้ดินกินเด็กขี้ปีปนทนทุกบ่มีสุขสำราญเบียกการนานแน่นผ้ากันคัดแต่บ่คุ้นกันเห็นหากินตามศาสตร์มึงสินขาดผาสอยห้อยยุ่มปองเข็มเต็มอยู่เพิ่นเอิดจะอีหยังเฮ้อบ่คือคนงามนักสนมพมฝ่าแขนขาค้างข้างคอกับบ่คองไปมาหลอดปอดป่องพุ่งผัวจะพ้นเขียวเมาทอนนี่มาสากอนนอนได้เมื่อบอดนี่จะไปจะบอดไม่คำมอมสู่มันเดินดันต่อไปยอกจังยามาเรียบลำน้ำดงโบเพิ่นดงมาก็เป็นดงดีปากก็เขียวเขียวเอาไม่เล่าเก็บหม้อก็ขี่ป้องอ่อนแต่ไฟบอมไม่จะเป็นไม่เบิดมุงมุงเมือดไปปลาไหลบุงเขียมเสียงสะนี้มันอกอยู่ตั้งไปใหม่ตกไว้ห้ามยากะละดูเปไม่ให้แต่ดวงดอกไม้บานเห่าหยาแห้งเกียงลมพอกะย่อมผาติมปะมาลาดวงดอกสบย่อยตุนดุนลงกินฟาดฟองดวงดอกบัวพามเขาหันนาลีกันมาไว้หลังหันทายโอพระยาทอนเตมาตายใหญ่ขึ้นน่ะเมื่อดึงหนาวก็บัดดอกไม้โดนขวนท่อนมวนใส่ขี้ดินเอ็นโปกไม้เรียกมาร่างกายท่อนมันใบมาปีดไม้มาส้มกันเจ็ดวันได้นักไก่หายห่วงแต่มาเกิดขึ้นเจ็ดมือดาวหายเลยเกิดขึ้นดวงไม่มาแถมแถมกันเป็นทันทันกะว่ามีย่ำเอียนขันเนียนหกเดือนหาเจ้านาลีคือเก่าขันเนียนเจ็ดแปดเก้า เจ้ามีเท้าทกละดวง ฟังเนื้อไม่อยู่เท่าสมเมื่อกระดวงดอกนาลีขันไฟมีบุญถึงจะที่เดินไปพอจับกาหย่อยกาปาดงาพญาท่อนพุ่นน่าได้ทำสั่งจังได้ยังได้ไปพบพ่อมาข้าวก่อนสินไส้บัดจำไหมข้าวหลังก็หักมีกิ่งแถมบัดจำไหมข้าวนี้นาดีดวงดอกในกลางปอกทุนตึกหางอยู่เย็นอยู่ตำโหตินหางนอนเตียงมุงมันบ่มีไผกีดกันหวังไผกีดกวงดีกวนดวงดอกไม้ของกพญาท่อนนอกนอนในเตียงปลูกบ่อในมุงทอนานนอ